วันเฉลิมฉลองต้อนรับหน้าร้อนหรือว่าเรียกว่า midsommar ที่คงซัมสวีเดนจ้า เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันเด้อ ตอนนี้ก็จะมีแรงของหนุ่มๆสาวๆ มาช่วยกันตั้งเสาค่ะ เสาเนี่ยจะเป็นเสาสำหรับให้ร้องรำทำเพลง ตอนนี้จะเป็นเวลาสี่โมงเช้า สาวๆก็จะรวบรวมเก็บดอกไม้เอาไปประดับประดาต้นเสานะคะ ป้า kwang ก็เป็นคนหนึ่งที่มาช่วยประดับประดาด้วยดอกไม้หลากสี ก็สนุกสนานดีค่ะ ประเพณีของชาวฝรั่งเขาทำกันแบบนี้เนาะ ป้า kwang ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดให้ดูกันค่ะ คนยืนดูก็ดูไป คนทำก็ทำไปนะคะเนาะ มีดอกไม้ดอกไหลประดับสวยงาม พอประดับเสร็จเรียบร้อย แรงของหนุ่มๆก็ช่วยกันยกเสาเอาไปตั้งค่ะ เสาต้นเนี่ยหนักพอสมควรเด้อพี่น้องจ๋า อึ้ย ยกไปแล้ว อึบึดจำบึดจำบึดจำบึด เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ จะได้แบบนี้เด้อพี่น้อง เป็นสัญลักษณ์ของเทศกาล midsommar ของชาวสวีเดนเนาะค่ะเนาะ พอเสร็จเรียบร้อยช่วงสี่โมงเย็น ผู้คนก็ทยอยกันออกไป เพื่อไปทำการเฉลิมฉลองแล้วก็ร้องรำทำเพลงกันค่ะ บรรยากาศก็ฟินมาก บรรยากาศดีสุดๆเลยพี่น้องจ๋า มีทะเลเนาะค่ะเนาะ เดินลงไปแบบนี้ค่ะ ถือว่าได้เดินชมบรรยากาศ กินลมชมวิว เสร็จแล้วก็จะมีการเล่นเกมด้วยนะคะ เป็นการเขียนกระดาษแล้วก็เขียนคำถาม แล้วก็มีคำตอบให้เลือกค่ะ ก็จะมีอยู่หลายข้อเหมือนกัน จับกลุ่มกันไป กลุ่มละ สองสาม คนช่วยคำตอบคำถาม พอตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาตรงจุดศูนย์กลางของงาน ก็จะมีสาวๆหนุ่มๆคนแก่คนเฒ่าเด็กน้อยนะคะ มารวมตัวกัน บางคนก็จะมีช่อดอกไม้บนหัวปักไว้เป็นเทศกาลของต้อนรับหน้าร้อนของเขาเนาะค่ะ ปีนี้ป้า kwang ก็ขอนั่งให้กำลังใจแล้วกัน ปีที่แล้วป้า kwang ก็ได้เต้นสนุกอยู่นะคะ ชักเขย่อฝ่ายชายฝ่ายหญิงแข่งกัน ตกลงฝ่ายชายเป็นผู้ชนะ แล้วก็มีการแจกรางวัลกันค่ะ ใครเป็นผู้ชนะเลิศแต่ละประเภทก็ไปรับรางวัลเลย และผู้ชนะก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นสามีเพื่อนสาวของป้า kwang หน่วยการหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียว นี่ พอจบงานเรียบร้อย พวกเราก็กลับมาที่บ้านพักตากอากาศกัน แล้วก็มาทำอาหาร midsommar อันนี้จะเป็นอาหารของฝรั่งล้วนๆ จะเป็นพวกปลาเล็กปลาน้อยดองจ้า มีหลากหลายยี่ห้อมากเลย ก็อร่อยดีเนาะค่ะเนาะ พวกเราก็จะมารวมตัวกันแบบนี้ทุกปีจ้า ใครที่ไม่ได้ไปไหนก็จะมาแบบนี้ ป้า kwang ก็จะมาเกือบทุกปีเลย เสร็จเรียบร้อยก็จะมาเก็บหอยแมงภู่ หอยแมงภู่เนี่ยอยู่ใต้หลืบหินพี่น้องดูข้างบนมือของป้า kwang นั่นน่ะ เป็นแพๆเลย หอยแมงภู่ตัวกำลังงามๆ หูยดูดู ลวกเนาะค่ะเนาะ จิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆ วันนี้ไม่มีตุงติ่งทานตะวันเลยนะคะ แม่ห่วงแต่เก็บหอยพี่น้องเอ้ยอยากจะบอกว่ามันฟินสุดๆ หู นี่ขนาดยังไม่ได้เก็บเป็นเรื่องเป็นราวนะคะเนี่ย ดูดูข้างบนมือน่ะนะ เป็นแพๆเลย มันอยู่ใต้หลืบหินพี่น้อง มันค่อนข้างที่จะเอายากอยู่เหมือนกันค่ะ ต้องเก็บดีๆเด้อ ไม่งั้นมันบาดมือคือกัน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของคงซ้ำสวีเดนเด้อค่ะเด้อ